สวัสดีครับ พบกับ Doctor Green Channel เป็นประจำนะครับ วันนี้เราจะนำกังหันลมนะครับ ตัวอย่างกังหันลมที่ได้ติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า จ่ายในเมืองที่อยู่กับ ใกล้ชายหาดนะครับ ในกรณีที่ใกล้ชายหาดเนี่ยเราสามารถที่จะใช้พลังงานที่เป็นกังหันลมนะครับ มาช่วยจ่ายไฟไม่ว่าจะเป็นสัญญาณจราจรนะครับ แล้วก็ไฟต่างๆนะครับ ในส่วนที่เป็นสาธารณะ ซึ่งลมเนี่ยนะครับที่ ชายฝั่งนะครับที่ติดกับหาดเนี่ยจะมี ความแรงของลมเนี่ยนะครับมากกว่า สาม เมตรต่อวินาทีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจึงใช้มามานำมาใช้ประโยชน์ การหมุนนะครับของกังหันลมจะหมุนตามทิศทางของลมนะครับ เนื่องจากมี ในส่วนของที่เป็นหางนะครับ หรือว่า tail plate นะครับ ซึ่งจะคอยที่จะ ตัดนะครับเข้า หันหาทิศทางของลม จึงสามารถที่จะผลิตไฟ ได้นะครับในทิศทางที่ลม ได้มานะครับหรือหรือพัดมา ซึ่งตัวกังหันลมเนี่ยจะหมุนได้นะครับสามร้อยหกสิบองศา ในหน้านี้นะครับก็จะแสดงถึงส่วนประกอบต่างๆนะครับของกังหันลม ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ส่วนที่เป็นใบพัดนะครับ ในส่วนที่เป็นส่วนด้านหน้านะครับตัว nose cone นะครับแล้วก็ในส่วนของ turbine นะครับแล้วก็ tail boom แล้วก็ tail plate นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักๆ แล้วก็เสานะครับจะต้อง ตั้งตรงนะครับทำให้กังหันลมเนี่ยหมุนได้สะดวก นอกจากนี้นะครับองค์ประกอบทางด้านในของกังหันลมนะครับใน รุ่นที่ติดตั้งตามชายหาดเนี่ยจะต้องมีความทนทานต่อสภาพอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรดเกลือทะเลนะครับไอเกลือต่างๆซึ่งกังหันลม รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะทำงานได้นะครับอย่างดีเลย ซึ่งในภาพนี้นะครับในวิดีโอนี้รุ่นนี้ก็ทำงานมาแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้า ปี นะครับซึ่งส่วนประกอบทางด้านในนะครับ อุปกรณ์ charger ต่างๆเนี่ยจะเป็นอยู่ใน rack นะครับทางด้านล่างทางซ้ายมือนะครับ ที่อยู่ตรงใกล้ฐาน ของกังหันลมนะครับซึ่งในรูปนี้เนี่ยก็จะเห็นชัดเลย ถ้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อ ทางทีมงาน Doctor Green ได้นะครับเพื่อที่จะ ขอทราบข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ